ฮึบเอ้ย เออ เออเช้าแล้วสินะ ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วสิเราอึ๊บอึ๊บอึ๊บเอ๊ะ ทำไมรู้สึกมันแปลกๆไงก็ไม่รู้สิ เออขา ขาขาขาฉันหายไปไหน เฮ้ยไม่มีขา ทำไมรู้สึกเหมือนเราตัวทำไมเหมือนเราตัวเล็กลงเลยอะ ไม่นะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกเจ็บอะ โอ้ย เฮ้ย ทำไมเตียงมันใหญ่อย่างเงี้ย เกิดอะไรขึ้น ตายแล้ว ฉัน ห้องน้ำห้องน้ำ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แมวตัวขึ้นแมวตัวเบิ่มเลยทำไมแมวตัวใหญ่ขึ้นด้วยล่ะเนี่ยฉันเป็นอะไรอะเนี่ยละ กระจกกระจกต้องหากระจก กระจกอยู่ไหน เจ้าแมว โอ้ตัวตัวตัวฉันเล็กกว่ากระจกอีกเหรอเนี่ยฮึบ มองไม่เห็น ฮึบ ฮึบ ทำไงดีอะ ฉันมองไม่เห็นตัวเองเลย กระโดดขึ้นไปก็ไม่ถึงกระจกโอ้โหประตูมันใหญ่มากเลยอะ เออ เออ ตอนนี้ เราอยู่ในอ่างอาบน้ำแล้วด้วย โอ้ยมองอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะ ออกมาก่อนนะ เวลาอย่างนี้ฉันควรทำยังไงล่ะเนี่ย โอ้ยใช่ ไปหา ไปหานายเพื่อนบ้าน โอ้ทำไมรู้สึกว่าตัวเองขยับตัวช้าขนาดนี้ โอ้ยเร็วกว่านี้หน่อยเร็วกว่านี้หน่อยตัวฉัน ใช่ เช้าวันหนึ่ง อยู่ๆฉันก็ตื่นมา กลายเป็นเจ้าเห็ดน้อยตัวเล็ก โดยไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง ถึงตอนนี้ ตัวฉันจะยังไม่รู้ตัวก็เถอะนะ โอ้ยทำไมมันเคลื่อนตัวยากลำบากอย่างนี้ โอ้ย อะไรอะไรมันก็ดูใหญ่ไปหมดเลยอะ โอ้ยเหมือนจะได้เวลาเข้าเรียนหรือเปล่าเนี่ยนายเพื่อนบ้านอยู่ไหน อุ้ยฮึบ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  ฮึบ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  โอ้ นั่นกำลังจะไปเรียนพอดีเลยหรือเปล่าเนี่ย นี่นายเพื่อนบ้าน เฮ้ย นายเห็นฉันไหมนายเพื่อนบ้านฮัลโหลเอ้า เอออะไรอ่ะ ฉันเองฉันเองไงฉันเองฟ้าเอง นี่นายเห็นฉันไหม อ๋ออ๋อ ฟ้าฟ้าเหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ยอย่ามาหลอกกันนะเฮ้ยตกใจแล้วเนี่ย นี่พี่ฟ้าโอ้พี่ฟ้าเอ๊ะ ฟ้าฟ้าจริงเหรอเฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยอะ เป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปแล้วนายฉันฉันเป็นอะไรไม่รู้อะตอนเนี้ยฉันตื่นมาแล้วอยู่ๆก็รู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็ชิ้นใหญ่ขึ้นใหญ่โตไปหมดทุกอันเลย นายเห็นหรือเปล่าว่าฉันเป็นอะไรอะตอนนี้ฉันฉันส่องส่องกระจกก็ไม่เห็นอะไรเลย เห็นสิเห็นเลยเธอรูปร่างเหมือน เหมือนเห็ด เห็ดงั้นเหรอ ใช่เหมือนเห็ดโคนเลยอะเห็ดโคน เห็ดโคน ใช่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเธอฉันก็ไม่รู้ ทำยังไงดีแล้วฉันจะไปโรงเรียนได้ยังไง แย่แล้วอะแล้วแล้วฉันจะกลับไปเป็นคนเหมือนเดิมไหมเนี่ย อ๋อฉันฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ นายต้องช่วยฉันนะนายต้องช่วยฉันนะ นะนะนายเพื่อนบ้านนะ โอ้โอ้โอเค ได้เลยฉันฉันจะช่วยเธอเองนะแต่ถึงตอนนี้จะไม่รู้ว่าช่วยช่วยยังไงก็เถอะเราต้องไปโรงเรียนกันก่อนนะ ไปโรงเรียนเหรอฉันจะไปโรงเรียนแบบนี้ได้อย่างนั้นเหรอ ไม่รู้สิเอาเป็นว่าไปโรงเรียนกันก่อนแล้วกัน อ่ะอ่ะนายนายนายหยิบฉันไปได้ไหมอ่ะพอดีว่าฉันรู้สึกว่าฉันเดินช้ามากๆเลยอ่ะ โอ้ได้เลยไปดิ อ่ะ นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะจะอุ้มเธอไปเองโอเค อ่ะขอบใจนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันขอหยิบกระเป๋านักเรียนก่อนนะ แต่ว่าฉันจะเข้าไปเรียนในสภาพนี้อ่ะมันจะดีเหรอ เออถ้าไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวฉันเอาเธอไปฝากไว้ที่ห้องพยาบาล ให้อาจารย์พยาบาลเขา เขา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 ช่วยหาสาเหตุให้ดีไหมอ่ะ ฉันไม่อยากให้คนอื่นรู้เรื่องนี้เลยอะทำไงดีอะ ถึงตัวเธอจะเล็กแต่ก็ไม่ได้เล็กถึงขั้นที่ไม่มีใครเห็นนะ ต้องมีคนเห็นบ้างแหละ งั้นเหรอ นี่ก็ได้เข้าเวลาเข้าเรียนมาแล้วด้วยอ่ะ โอ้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 โทษครับโทษครับ
เดินไม่ดูทางเลยเฮ้ย
โอ้ย ดีนะคนเมื่อกี้เขาไม่เอะใจอ่ะ นั่นสิ เฮ้ยนั่นครูใหญ่หวังว่าเขาจะไม่เห็นนะ นี่นี่นี่ เราต้องเดินไปคนละทางกับที่เขาวิ่ง เขาจะได้ไม่เห็นเรา เยี่ยมมากเลยนายสุดยอด เอาเป็นว่ายังไงฉันก็จะเอาเธอไป ไปไว้ห้องพยาบาลแหละ เฮ้ยแล้วครูห้องพยาบาลเขาจะว่ายังไง แล้วจะให้ฉันเอาไปไว้ไหนล่ะหุยมีเพื่อนกำลังเลิกเรียนอะอุ๊ เออ น่าจะไปกันหมดแล้วล่ะมั้ง โอเค ไปกันหมดแล้วก็ดี รีบพาขึ้นไปเร็ว โอ้โอ้โอ้ได้เลยได้เลย แล้วสรุปว่าเธอจะไปอยู่ไหน เอาฉันไปไว้ห้อง ห้องดื่มชาที่อยู่ข้างข้างข้างห้อง ข้างห้อง เออชั้นสามชั้นสาม เออชั้นสามเหรอ ห้องดื่มชา อ๋อ ห้องนั้นเหรอ ใช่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  ห้องนั้นน่าจะไม่มีคนเข้ามาใช้ระหว่างเรียนอะน่าจะไม่เป็นไร แล้วตอนเย็นน่ะ นายก็ค่อยมารับนะ โอเคไหม โอเค ได้เลย ห้องนี้เหรอ ใช่ ห้องนี้แหละ อ่ะ อ่ะ ปล่อยฉันไว้เลยเลย เออ เธอจะไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะ นายไปเรียนได้แล้ว โอเค เจอกันตอนเลิกเรียนนะ น่าเป็นห่วงจริง ถ้าไม่มีใครเข้ามาเจอก็คงจะดีแหละนะ หรือไม่ถ้ายายนั่นออกไปซนเอง หาทางกลับร่างด้วยตนเอง คงจะเป็นเรื่องใหญ่ไม่ไม่น้อยเลยทีเดียวแหละเนี่ย ตอนเย็นพาไปโรงพยาบาลดีไหมนะ เอาแหละ หมอนั่นไปแล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ฉันจะมาอยู่มัวอยู่เฉยแบบนี้ไม่ได้อึ๊บอึ๊บโอ้ย ถึงจะเดินช้ามากก็เถอะ แต่ต้องหาข้อมูล อะไรสักอย่างหนึ่งให้ได้ ไปห้องคอมแล้วกัน ฮึบ มีคนอยู่ไหมเนี่ย ไม่มีนะ โอเค ฉัน ฉันเรียกเจ็ตแพ็กในเวลานี้ได้หรือเปล่านะ มันเดินแบบนี้มันลำบากมากเลยอะ ฮึบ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  โอ้ โอ้ เรียกเจ็ตแพ็กได้นี่นะ โอเค ค่อยสบายขึ้นมาหน่อย ไปไปห้องห้องคอมห้องคอม ต้องหาข้อมูล อุ๊ย นั่นห้องฉันเรียนอยู่หรือเปล่าเนี่ย ทำไงดีอะ หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะ ค่อยๆกระดึบเข้าไป เฮ้ย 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 คนมาทางนี้เต็มเลย ไม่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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนียนก่อน เนียนก่อน ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นทั้งนั้นเลย จริงๆ อุ๊ย โอ้ อะไรอะ เอ๊ะ นั่นสิ อะไรอะ เฮ้ย มีใครเห็นหรือเปล่าเนี่ย นักเรียนห้องต่อไปเข้าไปเรียนแล้วอะ หรือว่าห้องนี้ห้องฉันกันเนี่ย อุ๊ย นี่ไง นี่มันห้องฉัน ห้องเมื่อกี้ห้อง ห้องใครอะ เอาเป็นว่าไปไป เฮ้ย เฮ้ย นั่นตัวอะไรอะ เฮ้ย ไม่นะ ทวนเห็นเขาแล้ว